เอ็งมาทำงานนี่นานยัง
เดือนที่3แล้วครับ
เดือนที่3แล้วลุงคนนี้ได้ถ่ายบาดแผลอะไรไหม
ถ่ายไว้ครับถ่ายไว้ ดูเดี๋ยวมัน
นั่นเป็นอะไร ฮะ
โทรศัพท์นี่อะไรเนี่ยโทรศัพท์ใครทุบโทรศัพท์มึง ฮะ
ผมก็ไม่รู้ครับ
ฮะ อ้าวบ้าเอ็งนอนกับใคร
คนเดียวครับ
เอ็งไปทุบข้าวของอะไรพังหมดอ่ะ ของใครเนี่ย ของพระของใครของเอ็งเหรอ
ผมอะครับ
เอ็งไม่ทำอย่างนี้อะไรมาทำงานกับเขามาอยู่กับเขา
มึงแล้วใครทุบขวดทุบแก้วอะไรเนี่ย
เนี่ยตื่นเช้ามาผมก็งงอะครับ
ฮะกระจก เนี่ยกระจก ฮะกระจกเนี่ย
อ้าว แล้วเราลุงคนนี้ให้มันมาเข้าเนี่ยเหรอหรือไง
ให้มันมานอนอยู่นี่มาเฝ้านี่
เอาแล้วใครมาทำเอ็งไม่รู้เรื่องเลยยังไงเอ็งนอนอยู่เนี่ย
ไม่รู้เลยครับผมตื่นมาตอนเช้าผมก็
ตื่นมาตอนเช้าก็เลยเห็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ
อ้าวแล้วมึงนอนอยู่เขามาทุบมึงจะไม่ได้ยินเสียงเหรอ ฮะ มึงนอนอยู่เนี่ยถ้าเขามาทุบมาทำอะไรเนี่ยมึงจะไม่ได้ยินเสียงเหรอวะ ฮะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยครับ
ไม่ได้ยินอะไรเลย
แล้วบัตรเอ็งไปไหน
บัตรอยู่ผมอยู่นี่ครับ
มาบัตรประชาชนมาดิ มึงเสพยาเปล่า
โทรศัพท์กี่เครื่องเนี่ย
ฮะ
ผมเลิกแล้วครับ แต่ก่อนผมยอมรับว่าผมเล่นแต่ทุกวันนี้ผมเลิก ผมรับปากกับลุงว่าผมเลิกผมก็เลิกเลยครับ
แล้วเอ็งเป็นแผลโดนอะไร
ก็นี่แหละครับผมก็ตกใจครับ
อ้าว ไอ้นี่
นี่ผมก็มาเห็นก้นบุหรี่เนี่ยที่ผมไม่ได้ดูด
แล้วมึงบ้าอะไรมาอยู่มึงไม่ถามอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย มึงโดนคดีอะไรเรื่องอะไร
พรากผู้เยาว์ครับ
พรากผู้เยาว์
ครับผม
ตอนนี้เสพอีกไหมยาเสพไหม
โอ้ผมเลิกนานแล้วครับ
มาทำงานนี่ไม่ได้เสพใช่ไหม
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลยครับ
มาตรวจสารตรวจให้มันนะ มาเอาปัสสาวะมาตรวจ แล้วไปทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย เองมาพักมาทำงาน
แล้วกระจก
เองมาทุบอะไรบ้านเขาคนไป
ห้อง พังหมดเลยหา
ผมไม่ได้ทำนะครับ
ฮะ
ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำหรอกครับ
ผมคิดว่าผมไม่ได้ทำ
ไปเยี่ยวแล้วไป เยี่ยวแล้วก็เอามาให้ตำรวจมาตรวจ แล้วมันกินอยู่ยังไงเนี่ยตรงนี้
ก็กินอยู่ที่ฟาร์มนี่แหละครับกินอยู่ที่ฟาร์มตอนเช้ามาก็ไปกินข้าวที่ครัว ตอนเช้าไปกินข้าวที่ครัวแล้วก็ ตอนก็คือกินอยู่ครัวหมดแหละ แล้วทำไม
วางเลย แล้วทำไมไปทำอย่างนี้ล่ะหนูไอ้น้อง
ผมไม่ได้ทำนะครับ
เขาก็ให้โอกาสเองทำงานในเด็กมาตกนะ
โอ้ ผมที่โคตรชอบเลยแบบผมได้โอกาสทำงานผมก็ว่าผมก็
แล้วเองไปทำทำไมเนี่ยทุบของ แล้วใครทำมาเนี่ย
แล้วโทรศัพท์มึงสองเครื่องนี้มึงทุบเหรอ
ผมไม่ได้ทุบเหรอครับ
อ้าว ใครทุบอ่ะ ลุงโทนี่ไม่มีกล้องเหรอ ดูกล้องได้ปะล่ะ
มีเนี่ยกล้องนี้เดี๋ยวผมดูกล้องนี้แต่กล้องนี้มันส่องควายไงพี่
ดูกล้องดูอะไรดิ นะ
กล้องนี้มันส่องควายกล้องไหนเดี๋ยวดู มันก็ส่องแต่
อ้าวก็ให้เองทำงานเองอยู่ไม่ให้โอกาสเองทำการทำงานทีนี้เองทำไม
ปกติมันจะมีกล้องตัวหนึ่งอยู่นี่พวกเหรอครับ
เองก็ดูแลทรัพย์สินเพื่อเขาบ้างดิ
โอ้โหผมก็โคตรดูแลให้แกดีเลยครับ
เอาแล้วก็ ประตูห้องประตูห้องพังหมดมันพังนี้หรือว่าเริ่มพังก่อนแล้ว ฮะ
ประตูห้องน้ำมันพังก่อนหน้าแล้วแต่ว่ากระจกเนี่ยมันเพิ่งมาแตกพี่
เหรอ
กระจกนี่ใครทุบมึงทุบเหรอไอ้เบิร์ตเอาดีๆ
ผมไม่ได้ทุบครับลุงครับ
เอาดีๆ
เอาจริงๆครับ
ไอ้ห่าเอ้ย
แล้วทำไมถ้าลุงให้งั้นก็ลุงก็ไปโรงพักไปแจ้งความดำเนินคดีกับ ก็ว่าอะไรไปดูกล้องดูอะไรด้วยใครทำของเขาอ่ะฮะเองก็นอนเฝ้าเองใครเองไม่รู้เรื่องเหรอวะ
เห็นบอกว่า
ไม่ เยี่ยวเยี่ยว ตรวจแล้วไป
เมื่อวานนี้กินเหล้ามึงกินเบียร์ไปกี่ขวดเมื่อวานเนี้ย ซื้อเบียร์มากินกี่ขวด
กินเหล้าขวดเดียวครับ
กินเหล้าอะไรเหล้าขาว
ครับผม
ได้กินเบียร์ไหม
ไม่ได้กินครับ
กินเหล้าขวดใหญ่ขวดหนึ่ง
ขวดเล็กครับ
ขวดเล็ก แล้วเมาแล้วเห็นเขาบอกว่าเพื่อนในฟาร์มบอกว่ามึงอาละวาดไปว่าคนโน้นคนนี้จะมาทำร้ายมึง มันจริงหรือเปล่า
ผมไม่ได้กินเหล้าแล้วผมพูดนะครับผมพูดตั้งแต่นานแล้วว่าผมอ่ะเขาว่าผมเอาเปรียบเขาทำงาน
ไม่ใช่คนละประเด็นตอนนี้ประเด็นเมื่อคืนเนี้ยที่บอกว่าจะทำงานเนี่ยไอ้ ที่บอกว่ามีคนมาทำร้ายเนี่ย
ใช่ครับผมพูดผมพูดว่า แบบว่าเหมือนมามองผมแบบว่าว่าผมสบายแล้วก็เหมือนไม่หวังดี
มันไม่มีใครเป็นนักเลงสักคนไอ้กันงัดปากมันยังไม่พูดเลย
แล้วทำไมไม่อยู่ทำงานด้วยกันทำไมมันทะเลาะกันเหรอ
ไม่ก็คือทำงานด้วยกันไอ้เนี่ยให้มาดูแล ให้อาหารเป็ดไก่ทางนี้
อืม
ดูน้ำวัวน้ำควาย ดูความเรียบร้อยในฟาร์ม ไม่ให้ออกไปตัดข้าวโพด
อืม
ให้มันเฝ้าอยู่นี่
อืม
กินข้าวก็กินด้วยกันนั่นแหละ แล้วดูผงแผลเต็มใครจะมาทำอะไรมึง
เอามึงทำไมวะ
เหล้าไม่
ขนาดแผ่นยังไม่รู้เลยเอ้า
ไอ้เหี้ยเหล้าขวดเดียว
ฮะ
กินเมาแล้วมึงทำร้ายร่างกายตัวเอง
ผมคิดผมก็ว่าผมไม่ได้ทำนะครับลุง
เอามันเป็นยังไงอ่ะ
ผมก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าผมก็ตกใจเอ้ย อะไรวะผมก็คิด ผมก็เอ้าอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ร้อนแน่ไอ้เหี้ยดูเลือดมันจะมาสาดตรงนี้ได้ยังไง ถ้ามึงตื่นขึ้นมามึงฟังนะ
ก็ดูแค่ขามัน
มึงตื่นขึ้นมาเลือดมันต้องอยู่ที่นอนมึงเข้าใจป่ะ เลือดมันจะมาออกตามพวกนี้ได้ยังไง ฮะมึงต้องวนอาละวาดอยู่แถวนี้แหละ
ดูเต็ม เก่งก็มี
กางเกงมึงก็เต็มไปหมดเลย
แล้วเฮ้ยเป็นไรวะฮะ หืม
ไม่ครับผมก็ไม่ได้เป็นอะไรครับ
มึงคุยดีๆมึงบอกดีๆมึงทบทวนนั่งลง นั่งลง ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งตรงนู้นทบทวนตัวเองนี่มึงทบทวนตัวเองนี่
ยามก็ไม่เล่น เนี่ยตรวจแล้วมันไม่มีขึ้น ผลเป็นลบ เอ๊ะเป็นอะไรมีเรื่องกับใครตรงนี้มียังไงไม่สบายใจ
เนี่ยเลือดเต็ม
เรื่องอะผมไม่ได้มีหรอกครับแต่ว่าผมว่าแค่
เหรอ
เลือดเต็มพื้นเลยพี่มันจะมานอนตื่นขึ้นมา
ไม่รู้เรื่องเลยไง
ไม่รู้เรื่องเลือดเต็มพื้นเลยนะเต็มเสื่อเลยมึงก็ต้องอาละวาดมึงต้องทำร้ายตัวเองมึงตั้งสติดีๆไอ้เบิร์ดไอ้ฮา ดูเลยพี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเลือดเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเลือดเต็มเลยเห็นไหม
ขวดแก้ว
แล้วมันก็ทุบขวดทุบอะไรเนี่ย
กระจ กนี่นั่นขวดเขียวขวดเหล้าขาว
ขวดไอ้นี่เปล่าขวดเบียร์ช้างเปล่า
ไม่รู้อะเหล้าขาวหรือเบียร์ช้างเนี่ย
เนี่ย
ข้าวหอมอะ
ทำไมขวดข้าวหอมมึงซื้อเหล้าอะไรมากิน
ข้าวหอมมึง 40นะเนี่ยฝาข้าวหอมเนี่ย
40ข้าวหอมเหรอ มึงซื้อข้าวหอมมากินเหรอ
ใช่ครับ
กินหมดแล้วมันหมดแล้วมึงก็เลยทุบทิ้งเหรอ
ผมว่าผมไม่ได้ทุบหรอก
อ่ะ
อ้าว
มันอยู่คนเดียวใครจะทุบวะ
ไอ้ห่าเอ้ย มึงอยู่คนเดียวใครจะทุบ
มีของเลยเหรอ
เปิดดูดิมันมีกี่บาท
จะเป็นเหล้าอะไร ไม่มี
ไอ้ห่ามึงหลอนน่ะกูว่าไอ้เหี้ย
ยังลำปางมาอยู่ได้ไงวะ
ดู
ของไอ้นี่ครับของ
ฮะ
ตาไอของคนงานเก่าผมเก็บมาครับ
อ๋อ
โทรศัพท์มึงยังทุบทิ้งเลยไอ้เบิร์ด
หอมอันนี้ไม่มีเครื่องนี่
อันนี้ไม่ซื้อมาใหม่เอาเงินเดือนออก
ครับ
ซื้อมาเมื่อไหร่
ซื้อมาแต่เงินเดือนออกที่แรกครับ
รอบที่แล้ว
ครับ
เงินเดือนออกก็เลยไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ครับ
แล้วแต่ลุงจะพิจารณานะจะให้
อ้าว ไม่
ทำงานต่อหรือว่าจะ
ตำรวจว่าไง
เอาถ้า มันนี่ก็ไปแจ้งความที่มันทุบกระจกทุกห้องทุกอะไรละ เป็นแจ้งความที่โรงพักร้อยเวร30ตรวจ
มึงจะให้กูทำยังไงวะไอ้บาสเอ้ยเฮียมึง
ปัสสาวะ ไม่มี
ตอนนี้มึงรู้สติไหมว่ามึงอ่ะทำร้ายตัวเองแล้ว
ผมไม่มีเจตนาไม่ดีเลยนะครับลุง
แล้วทีนี้เนี่ย มึงเมาเนี่ยมึงหลอนไง มึงเมาแล้วมึงหลอนตอนเนี้ย
ก็ไม่ต้องกินทีเนี้ย
มึงไม่ต้องแดกเหล้าเลยถ้ามึงจะทำงานกับกูนะ
กินอีกที กินอีกทีก็ไล่ออกไปเลย
แล้วมึงต้องมาปรับทัศนคติใหม่กับกูถ้ามึงอยากทำ หรือว่ามึงจะไป
อ้าวเอาแล้วแต่
ถ้ามึงจะไปกูก็จะ เนี่ยมึงทำงานมากี่วันกูจะคิดเงินให้มึงทั้งหมดน่ะ ฮะ มึงเอามึงอยู่ถ้ามึงเป็นแบบนี้ ทุบห้องทุบหักมึง
ผมพูดอีกทีนะครับลุงจาก
อ่า
ใจที่ว่าผมทำงานมาครับ
อ่าอ่า
ผมก็ทำงานกับลุงลุงให้โอกาสผมทำงาน
อ่า
ผมยอมรับว่า งานมันก็ไม่ว่าหนักไม่ว่าเบาหรอกครับมันก็โอเค
อืม
แต่การที่ผม มาอยู่กับเพื่อนร่วมงานหลายๆคน
อ่า
แล้วเพื่อนร่วมงาน บางทีก็ไม่ตอบรับไม่ตอบสนองกันจะทำงานแต่ตัวของตัวเองแล้วก็พักผ่อนกัน
อืม
แล้วก็ทีนี้ไม่ค่อยช่วยอะไรผมเลยเล่นทีมาว่าให้ผมบางทีว่าไม่ผมช่วยนั่นไม่ผมช่วยนี่ ทั้งที่ผมอะช่วยทุกอย่าง วัน
เดี๋ยวมึงเอาทีละประเด็น
บางวัน ข้าวโพดเนี่ยผมบดคนเดียวให้คนเดียวผมก็ยังทำมาเลยครับ
เดี๋ยวมึงฟังนะไอ้ส่วนเรื่องงานฟาร์มเนี่ยกูเป็นคนบริหารจัดการ มีอะไรกูก็บอกว่าให้ไปคุยกับกู อันเนี้ยในส่วนของงาน กูจัดการได้ใครไม่ทำงานใครทำไม่ทำก็มาคุยกันใครเอาเปรียบเพื่อนกูก็บอกมาคุยมาบอกลุงกูบอกไหม กูพูดไหม
ครับผม
เออเนี่ยมันก็ต้องเข้าของ
แต่ประเด็นเนี่ยคือวันนี้เนี่ยมึงทำลายข้าวของ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับผมจำอะไรไม่ได้เลยดู
อ้าวถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดวันหนึ่งไอ้เหี้ยมึงแทงตัวเองตายแล้วตายคาฟาร์มกูทำไงอ่ะ แค่มึงทำร้ายตัวเองแค่นี้มึงยังไม่รู้เลยว่าใครทำถ้ามึงจะแจ้งความจับเขามึงจะไปรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนทำร้ายมึงกูจะไปจับตัวคนร้ายที่ไหนมาให้มึง ฮะ เนี่ยเลือดเต็มแขนเต็มขามึงเนี่ย กูจะทำยังไงเบิร์ตกูจะไปแจ้งความแล้วกูจะไปหาคนผิดที่ไหน ในฟาร์มเนี้ยนอนอยู่ก็มีมึงอยู่คนเดียว
เฮ้ยมึงมาอยู่มึงเป็นมึงมาอยู่ในที่เขามึงมาอยู่ที่บ้านเขานะมึงมาช่วยเขามึงมาทำงานรับจ้างเขานะมึงที่ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะมึงเข้าใจไหม
ครับผม รู้ตัวเดียวผม
มึงอยู่ในการปกครองการควบคุมก็มึงมีอะไรมึงก็ต้องแจ้งเจ้าของดิ
น้อมรับอยู่แล้วครับ
บอกเขาว่าผมมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แก้ไขกันดิไม่ใช่ว่ามึงมาทุบข้าวทุบของประชดประชันกันมาทะเลาะวิวาทกัน
ตรงนี้ครับ
มันไม่ใช่ของมึงนะเนี่ย มึงเป็นคนมาดูแลรักษามารับจ้างเขา ไม่ใช่มึงทำอะไรตามใจมันก็ตายห่าดิ
ผมก็ เฉยงงอะครับว่าผมก็ตื่นเช้า
เอาแล้วแต่ลุง
งง
มาผมก็
แล้วแต่ลุงจะพิจารณานะแต่
จำไม่ได้เลยครับ
ไม่งั้นก็ถ้ามันปัญหามากเรื่องมากก็เลิกจ้างไป เองก็กลับไปทำงานที่อื่นไปจะไปไหนกันแล้วแต่
ไปอย่างนี้เบิร์ตถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมึงก็อยู่ตรงนี้มึงก็บอกว่าเพื่อนไม่ทำงานไม่อะไรอย่างเงี้ยมึงก็หนักใจ
อืม
งั้นมึงก็ไป เข้าใจป่ะ เดี๋ยวกูให้ตำรวจไปส่งบขส.ด้วย เข้าใจป่ะ เอาไหมเดี๋ยวลุงคิดเงินให้ทั้งหมดเลย
ผมไม่มีเงินแล้วครับลุง
อ่ะก็นี่ไงเดี๋ยวกูจะคิดเงินให้มึงเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยกี่วันมา เหลืออยู่เท่าไหร่กูจะให้มึงทุกบาททุกสตางค์อ่ะ เห็นไหมมึงก็จะได้เดินทางไปตามทางของมึง โอเคไหม
ที่ผมไม่ได้ว่าผมทำประชดอะไรใครนะครับลุง
เอา ก็นั่นแหละมึง
ก็นี่ไงกูก็ให้ความคิดเห็นมึงอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเกิดวันดีคืนดีมึงเมามากกว่านี้
เขาก็ถามว่า มึงทำการกันไม่ได้มึงทำงานอยู่กันไม่ได้เนี่ยเขาจ่ายตามค่าแรงมึงแล้วมึงก็ไปซื้อเหล้าซื้อยามากินกันแล้วก็มึงมา ทำอย่างนี้มึงคิดดูดิ ของเขาเสียหายนะ
มึงได้เงินมาเมื่อคืนนี้จ่ายเงิน
เหรอ
ผมก็ไม่ได้ใช้อะไร
เมื่อคืนได้มาเท่าไหร่เมื่อคืนจ่ายเงินเดือนเขาให้มาเท่าไหร่
5,000ครับ 5,000
5,000จ่ายครึ่งนึงก็เนี่ยวันนี้จะจ่ายอีก
ผมไม่ได้ใช้อะไรดิผมก็ไปซื้อลำโพงมา 4,500 เนี่ยครับ
โอ้โห
ไม่ได้ใช้อะไรไปซื้อลำโพงมา 4,500 ก็ไม่ได้ใช้อะไร ก็ไม่เป็นไรเบิร์ตเอาอย่างนี้ลูกเดี๋ยว เก็บกระเป๋าไปลูกไป นะ เก็บกระเป๋าลูกไป เก็บกระเป๋าลูกไป
ผมทำงานดีผมก็คิดว่าผมทำงานดีมากเลยนะครับ
ก็ดีนั่นแหละดีแล้วเป็นแบบนี้ใครเขาจะเอาล่ะเบิร์ต กูบอกแล้วใช่ไหมกูบอกว่าต่อให้มึงทำงานดีเหมือนเป็นมึงเก่งมึงดีเหมือนพระราชาถ้ามึงมาทำเรื่องเหี้ยๆแบบนี้กูก็ไม่เอากูก็บอกแล้ว
ผมก็ จำอะไรไม่ได้ลุงจริงๆครับ
จำอะไรไม่ได้เหี้ยเกิดวันใดวันหนึ่งแม่งเผาฟาร์มกูทำไงอ่ะ ไปเบิร์ตไปลูกไปเก็บของไป นะ
ครับ
ไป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  ไปลูกเก็บของไป ไปเอาเสื้อผ้าลูกไป เดี๋ยวก็ให้ตำรวจไปส่งไป ไปลูกไปนี่ตำรวจสายสืบเขาก็มาเขาก็เป็นห่วง
แล้วผมจะไปอยู่ยังไงครับ
เอากูจะให้เงินมึงมึงก็กลับบ้าน เดี๋ยวกูให้เงินโอเค